ที่เรื่องราวของพี่เอและคุณฟร้องนะครับโอ้โหเรื่องราวเรื่องนี้ล่าสุดทนายฝั่งคุณฟร้องมีความคืบหน้าจะเทหรือยังไงพี่ตุ๊กกี้
คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่อ่ะทั้งพี่เอทั้งน้องฟร้องทั้งคุณเอทั้งคุณฟร้องเนี่ยเขาไปกับไปออกรายการของพี่พี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสตาต่อตาฟันต่อฟันเดือดสุดๆปุดมากเลยรวมถึงมีทนายอยู่ฝั่งคนละข้างเลยปรากฏว่าก่อนหน้านี้ในบางช่วงบางตอนรายการน่ะคุณเอได้บอกทนายแล้วจะโพสต์อะไรเห็นใจดูด้วยโพสต์แรงไปมันไม่ดีสะเทือนใจเราไม่ได้สนิทกันนู่นนี่นั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือล่าสุดคุณทนายรัชพลนี่แหละค่ะโพสต์ผ่าน
ครับ อืม ครับ อืม อ่า
เฟซบุ๊ก ตัวเองบอกว่าเอชุติมาแล้วก็ฟร้องผมหมดหน้าที่แล้วแยกย้ายครับ
เอ้า เออเกิดความสงสัยเลยว่าทนายจะถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับฝ่ายชายหรือเปล่าพี่ตุ๊กกี้
ปรากฏว่าห้องข่าวบันเทิงของเราติดต่อไปยังทนายรัชพลเขาเล่าว่าอย่างไรเรามีเสียงเชิญครับ
เชิญครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับคุณครอบครัวของคุณฟร้องเนี่ยอาจจะขอเวลาในการตัดสินใจสักชั่วระยะหนึ่งนะครับซึ่ง
อือฮึ
ตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือถอยหลังแต่ว่าขอระยะเวลาเรายาวๆผมก็คิดว่าผมก็น่าจะหมดหน้าที่แล้วเพราะว่าจริงๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็มาช่วยในการดูแลเรื่องการติดตามทวงรถคืนนะครับแล้วก็ดูแลในการไกล่เกลี่ยข้อสัญญาที่ออกรายการเมื่อเมื่อวานนี้นะครับผมปัจจุบันเนี่ยรถคุณเอก็มาคืนที่โรงพักแล้วเนาะก็เดี๋ยวคุณฟร้องน่าจะไปรับไม่รู้ไปรับแล้วหรือยังนะฮะ
อือฮึ
ส่วนกรณีสัญญาเนี่ยนะครับเท่าที่ผมคิดเอาเองนะก็น่าจะยุติกันไว้แต่เพียงที่ออกรายการเท่านั้นเองนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกผมไม่ได้ถอนตัวนะครับแต่ว่ามัน
อือฮึ
คือที่คุยกันเนี่ยผมมาช่วยเรื่องรถกับข้อสัญญาเจรจาเท่านั้นเองสองเรื่องนี้มันยุติแล้วผมก็น่าจะจบแล้วนะครับ
อือฮึ
ก็ไม่น่าจะมีภาระหน้าที่อะไรต่อครับถ้าเขาติดต่อมาจะฟ้องก็เดี๋ยวอาจจะต้องคุยกันอีกทีหนึ่งก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับคิดว่าทางฝ่ายคุณฟร้องน่าจะยอมรับสภาพนะ
อือฮึ
คุณทนายเขาไม่ได้ถอนตัวนะแต่เขาได้รับการติดต่อให้มาว่าถึงเรื่องอะไรก็เรื่องรถนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเมื่อเรื่องรถคือเป้าเดียวคือมาคุยเรื่องรถ
นั่นคือหน้าที่เขา
หน้าที่หน้าที่เขาทีนี้หน้าที่เนี่ยก็ได้รถคืนแล้วอะไรยังไงต่างๆมันจบแล้วไง
อืม อ่า
นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์
หมดหน้าที่เขา
เขาไม่ได้มากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเราเอาตามนี้เลยนะแต่ในเรื่องราวของคุณฟร้องคุณเอเนี่ยก็ติดตามต่อไปเราจะนำเสนอแบบนี้ความคืบหน้าอยู่ที่เนี่ยห้องข่าวบันเทิง
อืม อ่า ครับผม
เอ อ